เนาะ คนที่มันเลือกเกิดบ่ได้คือว่า เป็นผัวกินแม่ผ้า
Here come the spy.
ตัวนี้มันแยกกัน
เมาตัวใหม่
พา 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 โยนไม่ได้ โยนไม่ได้ ไอ้นี่มันกองไฟหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย จำไม่ได้ ไอ้ กดข้างมันละอีก เฮ้ย
แก้ว จะไปตลาดบ่ วางพักไปไหนเลยแม่
ทนไม่ไหวละใช้ปืน damage ทีเดียวก็ได้เล่นกัน
โอ้ย เขียนไหนอยู่
นะ
อาวุธเช่นไหม ว่าหัวชาร์จแต่ว่าไม่ใช่สายนะหัวชาร์จของเราใช่ไหมวุฒิตอนนั้นที่เราจะยินที่มาที่วุฒิ แกขึ้นมาสิ แล้วแกจะเล่นมัน
ทำไม
หืม นี่ อาวุธแกจำได้ไหม
เออ โอ้ นี่เพิ่งเริ่มเกมใช่ไหมเนี่ย What happened? เกิดอะไรขึ้นจัง ยูทูบเบอร์เขาอยู่นี่อยู่นี่ยูทูบเบอร์ Silent here, guys. It will kill me. นี่แอบขี้โกงเว้ย โกง โอเค มีอีก โอเค เฮด Stop อ๋อ บอกมา นี่ ไอ้โง่ ไอ้ชั่ว ไอ้พันบอยอยู่นี่ไหน น้องตายพร้อมกันประเด็น เชี่ย อุ๊ย แต่ยิง คนเด็ก guys โอ้ What? ตอนนี้เรามาเดินทางครับ ก็ตายได้ไงเนี่ย งงมาก ตายยังไง ทีมมันเยอะ ป่านนี้ยังไม่มีใครฆ่าเลยฮะ 15 คนฮะ ทอด กูยิงโดนได้ไง เหี้ย นี่คือเสียงอะไร นะฮะ RPG เป็นสถานที่ของเด็กเล่นนะ บิสกิต นั่งด้วย No กูเข้ามา กูเพิ่งเข้ามา มึงจะโหวตกูทำไม เดี๋ยวแบบนี้มีแฮกเกอร์ด้วยวะ กูก็เหมือนกัน แกล้งเพื่อนไอ้นี่ โหวตไอ้นี่ ไอ้ดำ ไอ้ดำ โอ้ หมายความว่ายังไง มันทำกับข้าวกู มันตายพร้อมกัน กูงงนี่นี่ นะฮะ มันฆ่ากูไม่เอาเทียน ไอ้บ้าเอ้ย มันโง่ฮะ เล่นเซิร์ฟอื่นดีกว่าฮะ เล่นเซิร์ฟนี้มันโคตรกวนตีน เซิร์ฟเดิม เซิร์ฟนี้ด้วยกันนะ บางทีสงบทั้งคืนนะเนี่ย เอาเทียนไปด้วยดีกว่าฮะ เทียนมันดีดี กูจะเอาเทียน เทียนฮะ เกมมันกระตุกทำไมวะ โอ้ โอ้ โอ้